เจ้าของสวนทุเรียนตรงนี้อยู่ที่ไหนครับพื้นที่
อยู่ที่บ้านตะเศษหมู่ 6 ตำบลบักดอง
บักดอง
อำเภอ
อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ
ครับผม
โอ้งามหลายเนาะ
อายุ 72 ปีเฮ็ดมากกับมาเฮ็ด
ไม่แม่งามหลายเนาะ
งามเหลือหน่อยงามเหลือหน่อย
ทุเรียนงาม โอ้ยดีสวยจริงทุเรียนนะสวยสวยปลูกมากี่ปีแล้วแม่
6 จะเข้า 7 ปีต่อไป
แล้วกรีนริชได้ช่วยอะไรให้กับทุเรียนคุณแม่มั่ง
กรีนริชเพิ่งเอามาฉีดครั้งหนึ่งตอนหางแย่
เออ
เริ่มมาเขาก็เอาเป็นให้อย่างนี้ก็ไม่ได้ใส่อะไร
ครับครับ
ทางดินทางบนก็ไม่ใส่เพิ่งจะฉีด
เอานี่เห็นไหมก็งามอย่างนี้ลองแพนกล้องขึ้นไปนะครับ อาจารย์วิรัตมีความเห็นอะไรไหมครับ ว่า
ก็ดีครับที่มาฉีดช่วงนั้นพอดีเพราะว่าสูตรสองมันช่วยในเรื่องของขั้วเหนียวดอกไม่ร่วง
ครับ
ผลไม่หล่นจะสังเกตได้เลยครับทุเรียนที่เป็นพวงๆอ่ะก็คือ แน่นอนตรงนี้อาจจะร่วงได้นะครับ แต่พอมันฉีดเสร็จปุ๊บรู้สึกคนเดียวจะมาแนะนำให้ใช้ฉีดเนี่ย
มันจะเหนียว
เหนียวจากข้างบน
ขั้วมันจะเหนียว
แล้วก็ไม่ต้องกลัวในการแย่งอาหารกินครับไม่ค่อยอาหารเพียงพอนะครับ
คือหมายถึงเราฉีดไปอาหารของทุเรียนมันจะเพียงพอ มันต้องตัดทิ้งไหมถ้ามันดกเกินไป
ต้องดูว่ามันถ้ามันดกตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่เราใช้เนี่ย แล้วก็ชาวบ้านจะรู้ว่าจะต้องเอาไว้กิ่งนึงประมาณกี่ลูก แต่ของเราเนี่ยสามารถเอาไว้เพิ่มได้ จากปกติ 5 ลูกเอาเพิ่มเป็น 7 ลูกถึง 8 ลูกหรือ 10 ลูกได้ เพราะอาหารมันเพียงพอ
สารอาหาร
เราใส่ธาตุอาหารและธาตุต่างๆครบ
ไม่เกี่ยวกับต้นเล็กต้นใหญ่
ไม่เกี่ยวกับต้นเล็กต้นใหญ่ ถ้าต้นเรียน3ถึง5ปีขึ้นไปปุ๊บเนี่ยเขาพร้อมที่จะมีลูก
ครับ
แต่ถ้าเรียนปีกว่าๆ2ปีพยายามหลาย ๆ คนเขาเรียกถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเรียกว่าข่มขืนอยากให้เขามีลูกเร็ว ให้เขาเป็นสาวเร็วไอ้นั่นอ่ะ ต้นจะไม่แข็งแรง
6 ปีเต็ม
ถ้า 6 ปีเต็มได้เลยตั้งแต่3ถึง5ปีขึ้นไป
เป็นสาวรุ่นที่พร้อมที่มีครอบครัวแล้ว
เขาจะมีครอบครัวถ้าเป็นต้นเล็กๆเนี่ยไม่แนะนำ
ครับ
นะครับอย่าให้เขาเพิ่งเขาออกเด็ดดอกเด็ดลูกทิ้งได้เลย
เมื่อคุณแม่ซื้อไปแล้วนะครับ เมื่อใช้ไปแล้วเนี่ย อันนี้ติดใจก็
มาสั่ง
สั่งเรามาใหม่นะเอามาส่งคุณแม่นะต้องขอบคุณคุณแม่มากเลย
ครับ ขอบคุณนะครับ
ยังไงก็บอกต่อกันนะคุณแม่นะ
แนะนำด้วยแนะนำด้วย
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
คุณแม่แนะนำตัวเองหน่อยชื่ออะไร
แม่ชื่อยายทองใบดาวง
ครับ
บ้านเกิดมาจากบ้านขุนหาญมาทำสวนบ้านตะเศษหมู่ 6บักดองขุนหาญศรีสะเกษ
ครับ
มาทำสวนนี้ตั้งแต่พศ31
ยังเป็นสาวน้อย
ปลูกมันปลูกของทุกอย่างแล้วก็มาเริ่มเปลี่ยนทุเรียนได้ 6 ปีนี้
ครับ
จะเริ่มต้นใหม่ว่าจะดีหรือชั่วก็ลองดู
ขอบคุณคุณแม่มากๆ
ครับสวัสดีครับ
นะครับ
แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ
ผม